การเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ โดยปกติการพิมพ์ตัวอักษรลงบนเอกสารนะคะ ส่วนใหญ่ตัวอักษรของเราก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับข้อความทั่วไป หากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มสีสันให้ชิ้นงานของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนสีข้อความหรือตัวอักษรนะคะ เพื่อความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนสีตัวอักษรดังนี้นะคะหนึ่งนะคะ ให้เราลากเมาส์คลุมดำที่ข้อความหรือตัวอักษรของเรานะคะ จากนั้นไปที่สีฟอนต์นะคะ สีฟอนต์ก็จะอยู่ในแถบหน้าแรกนะคะ อยู่ในกลุ่มฟอนต์นะคะ แล้วเลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราก็จะได้สีตัวอักษรที่เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะคะ หากเรายังไม่ถูกใจสีที่โปรแกรม Word มีมาให้ เราสามารถเลือกสีเพิ่มเติมได้อีกครั้งนะคะ ให้เราไปคลิกที่สีฟอนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วเลือกสีเพิ่มเติมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีที่เรากำหนดเองนะคะ จากนั้นก็ให้เราเลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งมาตรฐานนะคะ ตรงนี้ แล้วก็กำหนดเองนะคะ เราชอบสีไหนเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เลือกได้แล้วก็ให้เราคลิกตกลงนะคะ เราก็จะได้สีตัวอักษรตามที่เราเลือกนะคะ การทำตัวอักษรตัวยกและตัวอักษรตัวห้อยนะคะ เวลาเราพิมพ์เอกสารที่มีสูตรทางเคมี สูตรสมการทางคณิตศาสตร์จำเป็นต้องใส่หมายเลขหรือตัวอักษรตัวยก ตัวอักษรตัวห้อยเสมอนะคะ โดยการทำตัวอักษรตัวยกและตัวอักษรตัวห้อยนี้ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ เราจะทำตัวอักษรตัวห้อยกันก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราลากเมาส์คลุมดำที่ตัวเลขที่เราต้องการห้อยนะคะ จากนั้นไปคลิกที่คำสั่งหน้าแรกนะคะ แล้วเลือกตัวห้อยนะคะ เห็นไหมคะ x ห้อยด้วยสองตรงนี้นะคะ ตัวเลขของเราก็จะกลายเป็นตัวห้อยตามที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำตัวอักษรตัวยกนะคะ ก็ให้เราลากเมาส์คลุมดำที่ตัวเลขของเราที่ต้องการที่จะทำตัวยกนะคะ จากนั้นไปคลิกแท็บหน้าแรกนะคะ แล้วเลือกตัวยกนะคะ เห็นไหมคะ x กำลังสองตรงนี้นะคะ ตัวเลขของเราก็จะกลายเป็นตัวยกตามที่เราต้องการนะคะ การเรียนรู้การจัดตำแหน่งข้อความนะคะ โดยปกติเวลาเราพิมพ์ข้อความลงไปนั้น Word จะจัดแนวของข้อความให้ชิดซ้ายโดยอัตโนมัตินะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนแนวของข้อความให้หน้าเอกสารนั้น ให้ชิดซ้าย ชิดขวา อยู่ตรงกลาง หรือให้เสมอกันทั้งสองด้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะมีวิธีการดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ให้เราลากเมาส์คลุมดำข้อความที่เราต้องการจัดแนวนะคะ สอง คลิกที่แถบหน้าแรกนะคะ สาม นะคะ ให้เราคลิกปุ่มเหล่านี้นะคะ เพื่อทำการจัดแนวข้อความ เราคลิกที่ตัวแรกนะคะ คือการจัดชิดซ้ายนะคะ บรรทัดแรกของเราก็จะชิดซ้ายนะคะ ต่อมานะคะ เรามาที่บรรทัดที่สองนะคะ นี้เราจะมาเลือกจัดกึ่งกลางนะคะ ตัวอักษรของเราก็จะจัดกึ่งกลางนะคะ บรรทัดที่สามนะคะ เลือกจัดแนวชิดขวานะคะ เห็นไหมคะ ข้อความของเราก็จะชิดขวานะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สี่นะคะ เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ การเต็มแนวนะคะ เป็นการกระจายข้อความของเรานะคะ ให้ระยะขอบเท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ หรือเราจะมาตรงนี้ก็ได้นะคะ การกระจายแบบไทยนะคะ ก็คือการชิดขอบทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายและขวานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ